โดนัทมีรูตรงกลางวู้โดนัทมีรูตรงกลางวู้เต็มแต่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 เย้เฮ้
โอ้โหพี่ลิงร้องโดนัทตั้งแต่เปิดคลิปเลยเหรอเนี่ย
อืมเธอลิงคิดถึงเพลงนี้อยากกินโดนัทเลย
อ่ะไปไปไปกินโดนัทกันก็ได้เนี่ย
ไม่ใช่นี่อยากได้แบบเยอะๆกว่านี้อ่ะ
โอ้นี่ก็เยอะแล้วนี่ยังกินไม่หมดเลยเพียบเลยพี่ลิง
แต่ว่าเบลิงคิดถึงโดนัทนะมันคือสัญลักษณ์ของเบลิงเลยโดนัทเมโรตรงกลางโดนัทเมโรตรงกลางอ่ะ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้แกสร้างห้องโดนัทให้เอาไหม
จริงเหรอเย่เย่ห้องโดนัทห้องโดนัทห้องห้องโดนัทโอ้โหพี่ลิงจะมีห้องโดนัทเป็นของพี่ลิงแล้วเย้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Tree Land นั่นเองนะคะ part นี้นะคะเกสจะทำห้องโดนัทให้กับพี่ลิงเลย
เย้โดนัทมีรูตรงกลางให้พี่ลิงใช่ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยววันนี้นะคะเกสจะสร้างห้องโดนัทมีรูตรงกลางให้กับพี่ลิงห้องนี้เนี่ยโดนัทมันอ่ามีแค่นี้เองเนาะมันน้อยไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาเงินกันก่อนดีกว่า
หาเงินหาเงินหาเงิน
เอ่อนี่เจอแล้วค่ะไปนั่งเอ่อเฮลิคอปเตอร์ขับเฮลิคอปเตอร์ไปหาเงินกันดีกว่าฮึบเฮ้ยทำไมรถเราเป็นอย่างนั้นนะโดนขโมยเหรอ
นั่นน่ะดิเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะคะเราขับเฮลิคอปเตอร์ไปหาต้นไม้ประหลาดประหลาดหรือว่าอ่าอะไรที่มันแบบว่าขายได้ราคาสูงๆดีกว่าฮึบโอเค หากันหากัน
อุ้ยพี่ลิงเห็นอะไรด้วยเกต
ไหนไหน
ด้านหน้า
ด้านหน้าเหรออ๋อโอ้โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วโอเคไม่รู้ว่าหมดไปหรือยังมีคนเก็บไปหรือยังนะ
ลองดูเหอะลองดูคิดว่าน่าจะยังไม่มีขอร้องละ
ไม่มีหรอกมั้งเห็นมันมีเป็นไฟแวบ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 อะไรอยู่ตรงนั้นไม่รู้อ่ะกลัวหมดอ่ะดูสิมันดูโล่งๆนะ เฮ้ยตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีโอเคโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยนะคะถ้าตรงนี้หมดเนี่ยเราก็ยังมีตรงนั้นเดี๋ยวนะ ฮืดลงสิลง ลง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 เฮ้ยคิดว่าน่าจะได้สองต้นเลยแหละพี่ลิงเอ้ย
เย้โอ้โหเราจะได้รวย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 
แล้วก็เราจะได้มีเอ่อเอาไปทำห้องโดนัทให้พี่ลิงเยอะๆไง
ห้องโดนัทของพี่ลิงพี่ลิงชอบเลยขอบคุณนะเกดน่ารัก
เลยนะ โอเคเก็บปึ๊บเข้าไปนี่ดีนะเนี่ยแกซื้อแบบที่แบบโยนได้ไม่อั้นมาแล้วโยนได้แบบไกลขนาดไหนก็ได้ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะต้องโอ้โห เสียเวลาเดินไปเดินมา ไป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 ต้นนั้นกัน
โอ๊ยได้แต่ของแพงๆเราก็ไม่ต้องไอ้นี่แล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องไปหาอะไรอีกเพิ่มเติมแล้ว
นั่นน่ะสิ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห เปิดคลิปมา ก็มาเจอของเทพเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นมะละกอ มะละกอแน่ๆ นี่ยังอยู่เต็มต้นด้วย โอ้โห เลิศมาก ไปค่ะ เก็บเลยนะคะ ปะปะยาปักปัก
ปั๊บปะยับปั๊บปะยับปักปัก
อึ๊บ เออ น่าจะได้พอดีด้วยนะ เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยได้สองร้อยใช่ไหม ฮึบ เดี๋ยวดูสิ โอเค พอดีพอดี เต็มพอดีเลย เก็ตว่า นี่ไง ฟืบเข้าไป โอ้โห ไปเลยค่ะ เอาไปขายเลยนะคะ ไปตรงที่ร้อนคอมไบแล้วก็ไปขายเลย คิดว่าเนี่ยรอบนี้รอบเดียวเนี่ย เราก็น่าจะได้เยอะแล้ว แต่ว่าโกเนี่ยสิ เราเหลืออยู่แค่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด เท่านั้นเอง โอ้ my god ฝนก็ตกอีก แล้วเราจะกลับมาทันไหม ไม่รู้สิ ลองดูลองดูนะคะ คิดว่าไม่น่าจะทันแล้วล่ะ เพราะว่าคนน่าจะเยอะ เดี๋ยวขอคลิกดูนิดนึง โอ้ย ตายแล้วมีเจ็ดคนนะคะ คิดว่าไม่ทันแล้วล่ะนะ เพราะว่ากว่าเราจะขับเอาไปขาย กว่าเราจะขับรถเพื่อที่จะไปเก็บแตงโม คนน่าจะเก็บไปแบบ อื้อหือ เยอะ นี่ไง มาแล้วนะคะ หนึ่งคนนะ โอ้ โอเค งั้นตอนนี้เนี่ยไปคอมไบกันเลยดีกว่า
คำใบอันนี้ก็พอเก็ตเพลงบอกเลยแค่นี้ก็รวยแล้วเนี่ย
เออจริงๆ เกดบอกเลยว่าแค่นี้เนี่ยก็รวยแล้วนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดไปเก็บแตงโมก็ได้ โอ้โห
คือขอจอดข้างๆนะครับ
นี่ก็ก็คอมไบปะปายาเลยจ้ะ โชว์เหนือกันสุดๆไปเลยนี่ โอ้โห คนนี้เขาไปเก็บเพชรมานั่นเอง ฮึบนะ แล้วก็
ปองห้าปะปะยาปักปัก
เอาทุเรียนคอมไบฟึบ เอ้ย จะไปไหน อย่าไป โอเค แล้วเดี๋ยวเรารอเก็บแล้วก็เอาไปขาย แล้วก็ดูซิว่าเราเก็บทั้งทุเรียนนะคะ แล้วก็เก็บทั้งมะละกอ เราจะได้เงินเท่าไหร่ โอ้โห ดูสิ ดูสิ ฮึบ เดี๋ยวไปเอาทุเรียนก่อน
ทุเรียน pick up ทุเรียน
โอ๊ย เก็บไม่ได้ pick up ทุเรียนนะคะ ฮึบ
ไอ้จะโดนัทมีรูตรงกลาง
ฮึบ โอเค ขายเลย
สวัสดีนายขอซื้อหน่อยขอซื้อหน่อยไหนมาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
โอ้ เก็ตว่านะ รวยแล้วล่ะ ตอนนี้นะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ โคตรเยอะ โอ้ my god พันกว่าเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเก็บนะคะ แล้วก็ลองขับรถไปดูว่าเราจะไปเอาแตงโมได้ไหม อึ๊บ ติด รถติด เฮลิคอปเตอร์ติด อืด อืด เฮลิคอปเตอร์ติด โอเค ได้ละ แล้วก็ไปเอา อ่า รถเลยค่ะ ไปเลย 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 วู้ฮู้ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะคะเนี่ย ต้องรีบแล้ว
แกเร็วๆแกเร็วๆโอ้โหตื่นเต้นเลยน่าจะได้อยู่นะ
แต่ว่าก็เห็นมีรถนะคะ ขับเข้ามาทางนี้เนี่ย ประมาณสองคันแล้วนะ จากที่เห็นนะ โอ้ย แต่แล้วจะทันไหมเนี่ย นี่ไง โอ้โห นั่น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 โอเคคันนั้นเขาเก็บหมดแล้วนะคะอุ้ยทำไมรถเขาเล็กจังแสดงว่าเขาขนได้แค่นิดเดียว อ่าไม่มีรถเลยไม่มีรถเลยก็เสร็จละสิเสร็จละสิฮึบเก็บจ้ะเก็บฮึบ
โอ๊ยตายแล้วดีนะเนี่ยที่เราตัดสินใจที่มาที่นี่กันน่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจว่าเอ้ยไม่เอาแล้วถอดใจอะไรอย่างงี้ก็คืออดเลย อึบใส่รถอึบโอเคโอ้มาถึงปุ๊บก็ได้สามอันเลยค่ะสามอันเลยโอ้นี่อันนี้เนี่ยเกดว่าน่าจะเอ่อฝนใกล้หยุดแล้วแหละเราก็ยืนรอสถานการณ์ตรงนี้ก่อนเฮ้ยนี่ไงโอ้ได้สี่อันแล้วทุกคนโอ้ ไม่มีคนเลยอะแล้วที่คนเมื่อกี้หายไปไหนนะที่เกดเห็นรถสองคันนะคะเขาขับมาทางนี้อืมเดี๋ยวเขาคงมาอีกรอบละมั้ง กระมัง
น่าจะมาอีกรอบละมั้งเกต้องรอดูรอดูจะได้เท่าไหร่
โอเค คือตอนนี้นะคะ รถเกตก็เต็ม สองร้อยแปดสิบ แล้วนะคะ แต่ว่าเกตจะใช้ trick เดิม เพราะว่าฝนมันยังไม่หยุดตก เกตก็จะใช้ trick ที่ว่าถ้ามันขึ้นก็คือจะโยนโยนไว้ที่กอตรงนี้นะคะ แล้วก็อ่ากลับมาเก็บ เอ่อ เราต้องงกกันเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อความร่ำรวยนี่ไง มาอีกแล้วนะคะ อุ้ย งั้นอย่างนี้เนี่ย เหตุการณ์ที่เราไปได้ของเมื่อตอนแรกคลิปเนี่ย แสดงว่าเป็นโชคดีของเรามากๆเลยนะ
โชคดีใช่โชคดี
เราได้ทั้งเอ่อทุเรียนนะคะ มะละกอนะคะ แล้วก็แตงโมเต็มรถเลย วู้ฮู้ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยต้องรอด้วยว่าเกจะโยนไปในกอนี้ได้เท่าไหร่ เกจะอยู่จนกว่าฝนจะหยุดเลยค่ะ โอเคค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เดี๋ยวมันมีคนเขามานะคะ ด้วยเกก็เลยว่าจะไม่เก็บละ นี่ <laughs> แต่ก็ได้มาห้าเลยนะ อู้โอ้เขามาตอนฝนหยุดพอดีเลย หูสงสารจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับมาเอาแตงโมตรงกองนี้อีกทีนึงแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไปคอมไบก่อนเลยจ้า แล้วก็ฮึบมาเก็บอีกห้าลูกตรงนี้นะคะ เพื่อเอาไปคอมไบเพิ่มเติม โอ้ยสงสารเขาจังเลยอ่ะ เขาจะทำยังไงล่ะเนี่ย ไม่เป็นไรนะ มาช้าไปนิดนึงนะคะ
แม่เหลงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ถึงว่าตอนเรายืนเก็บไม่มีคนเลยเกตเอ้ย
<laughs> นั่นน่ะสิ ปะปะ โอเค คอมไบเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บมันจะมืดก่อนไหมเนี่ย เพราะว่าพอมืดทีไรนะ อ่า ไปเก็บแล้วมันมองไม่เห็นทุกทีเลยทางมันจะแบบ โอ้ตายแล้ว ค่อนข้างที่จะแบบมืดมาก อ่า งั้นเดี๋ยวเราโยนเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วก็ไปเก็บก่อน เอ๊ะ หรือว่าเราจะ อันนี้ก่อนละกัน ฮึบ อันคอมไบ โอเค แล้วก็ไปเก็บก่อนเลยละกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ทัน มันจะมืด พอมืดปุ๊บเกจะมองไม่เห็นทางเลย ถึงจะมีรถที่มีไฟสองหน้าก็เถอะนะ แต่ว่ามันก็มองไม่เห็นทางอยู่ดี โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ โอ้ยตายแล้ว ตอนนี้รีบไง พอรีบปุ๊บเป็นเงี้ย รีบเป็นเงี้ย รีบเป็นเงี้ย รถยก รถยกเลย โอเค ไป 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 ไปเก็บอีก ห้าอันนะคะ โห แล้วก็กด อ่า บายทีเดียว กดขายทีเดียวเลยแล้วกัน โอเค ไป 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 ไปเลย ไปเลย จะ
ได้ไหมเนี่ยเกต
โอเค ตอนนี้มันยังไม่มืด มันยังไม่มืด เราก็ยังสามารถเก็บได้ ห้าลูกของเรา โอ้โห แต่ว่าเนี่ย พอเราขับมาถึงปุ๊บมันมืดพอดี แล้วขากลับเนี่ยยังพอโอเคนะคะ แต่ตอนที่ขามาแล้วจะต้องมาตามล่าหาอีกอเนี้ย กอกอพวกนี้นะ โห หายากมาก คิดบอกเลย อึ๊บ แล้วพอเราเข้าไปในตัวเมืองแล้วตัวเมืองก็จะไม่มืด นี่ดูสิไหมมืดมาก มืดมาก ถึงมากที่สุดปะ เอ อืดโอเค เราไปตามทางเลยแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยเรากลับไปทางนู้นทางทางทางข้างหลังเนอะเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดูขับตามทางไปดูแล้วกัน เดี๋ยวไปเจอกันตรงที่ขายของเลยค่ะไป โอ้โห ไปไกลเลยค่ะ กิ้งไปไกลเลยจ้า คอมไบนิดเดียวนี่ไปนู่นเลย โอเค แล้วก็เอาไปโยนใส่ในถังนี้นะ ที่เรามีของเราอีกเพียบเลยนะ แล้วก็อันเข้าไป หูยเพียบเลย
มาขอไปแรงขายหน่อยครับ
เพียบเลยอะเพียบเลยอะขายตัวเองด้วยได้ไหม เข้าไปอยู่ในตะกร้าอะไรเงี้ย คือโอ้โหสิบสองลูก สิบสองลูกโอ้ยสี่ร้อยแปดสิบ แต่ก็ยังน้อยกว่าของอีรอบแรกนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน ฮึบ ไปขับรถกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวไปสร้างห้องโดนัทให้พี่ลิงดีกว่า บ้านเราอยู่ตรงนี้ โอเค เอ๊ะ แล้วทำไมเราขับถอยหลัง
ขับถอยหลังก็เท่ดีนะเกตนะ
จริงเหรอ
ใช่ปรับถอยหลังก็เท่ดี
อ่า แล้วก็ อุ๊ย ทำไมมีรถมาจอดที่บ้านเราล่ะ โอ้ my god แล้วเราจะไปยังไง ฮึบ โอเค ไปเข้าบ้าน โอ้โห เป็นการจอดรถที่เป็นไงล่ะ เกยเนินไหมล่ะ เกยเนินไหมล่ะ เอาร้าน เอา อ่า ห้องโดนัทไว้ตรงไหนดีนะ
อันนี้ห้องนอนพี่เลงใช่เปล่า
ใช่
เอาไว้ใกล้ๆห้องนอนได้ไหมอ่ะ
ได้ เอาตรงไหนดี
อันอันนะตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้จริงอะ ใกล้ๆห้องซักผ้าด้วยนะ
ใช่เอาตรงเนี้ยนะนะเกตนะนะ
รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เอาอันนี้แล้วกัน
เอาเป็นอันเล็กๆก็ได้เกตไม่ต้องเปลืองเงินน่ะ
อ่า งั้นอันนี้เนาะ
ได้เลย
ซื้อปึด โอเค วางฟึบได้ไหม ดูซิว่าจะวางได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะพี่ลิง นี่เลยเราเอาห้องนี้นะคะ เป็นห้องโดนัท แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็มาคลิกดูดีกว่าว่า อ่า table top เออ table เราต้องไปที่ kitchen ใช่ไหม แต่เรามาดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง นี่ไง เรามี sample อยู่ตั้งสามตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ sample เนี้ยให้มีประโยชน์นะ นี่เอาไว้เป็นโต๊ะกินข้าวเลยละกัน ฮึบ ตรงกลาง
ไม่ต้องมีโต๊ะกินข้าวก็ได้เกต
เอ้า ทำไมอ่ะ
ยังไงเอาไว้อย่างเงี้ยเชื่อเป้เลงดิ
ฮะ
จริงๆเจ้าเป้เลง
อ่า โอเค โอเค เชื่อ เชื่อ
เนี่ยเดี๋ยวเป้เลงวางเองแกไม่ต้องวาง
ฮะ
ยังไงเชื่อเป้เลง
อ่า เชื่อ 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 โอเค ไม่ว่าอะไรสักคำเลย โอเค แล้วก็อะไรอีก
ซื้ออีกหนึ่งแล้วก็วางตรงนี้ไง
แล้วก็ยังไงต่อ
แล้วก็เดี๋ยวเอาโต๊ะกินข้าวไว้ตรงกลาง
เอาไหนบอกว่าไม่ต้องมีโต๊ะกินข้าว
ก็อันนี้น่ะพาเลนบอกเลยว่ามันน่ารักนะมาเอาไว้วางโดนัทเยอะๆได้ไง
อ่าเดี๋ยวขอดูเฟอร์นิเจอร์ใน kitchen ก่อนนะคะอ่ามันจะมีโต๊ะกินข้าวหรือเปล่าสิ
ไม่ต้องมีก็ได้แต่ว่าอยากมีซิงค์ล้างมือนะ
เอาซิงค์ล้างมืออันนึงเนาะอ่าแล้วจะเอาไว้ตรงไหนพี่ลิงเห็นพี่ลิงวางเต็มไปหมดเลยเนี่ย
นี่ไง ซิงค์ล้างมือโอ้โห เลิศเลยเลิศเลย
อ่าได้ได้พี่ลิงจัดเลยแล้วกันเกจะไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเลยนะอ่ะโอเค
อันนี้ที่ล้างจานเกต
ต้องมีที่ล้างจานไหม
ต้องมีแต่ว่าโต๊ะกินข้าวเพื่อเล่นขอรู้ๆหน่อยเอาอันนี้
โอ้โหเอาเลยลิงจัดเลย
เก้าอี้สองตัวงาวางโต๊ะก่อนเลย
โอ้โหจัดเลยจัดจัดเลยอยากได้แบบไหนแล้วแต่เลยนะเพราะว่าดีเนี่ยเงินค่อนข้างที่จะเฟ้อ เฟ้อมากอ่าแล้วก็ทางนี้เหรอ
ทางนี้ด้วยทางนี้
อืม โอเคแล้วไงต่อ
ต้องมีเชิงเทียน
โอ้โหอีเชิงเทียนนี่มันแพงไม่ใช่เหรอ
แพงเหรอ อะโดนัทก็ได้อะ
เดี๋ยวนะ ทำไมต้องทำเสียงร้องไห้ขนาดนี้ได้ได้ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเกตหาแป๊บนึงนะ โดนัทใช่ไหมเดี๋ยวช่วยหานี่ไงเจอแล้วนะคะโดนัทนะคะซื้อเลยสิบอัน อ่ะแล้วก็เอาไว้บนโต๊ะอันหนึ่งด้วยอ๋อ
เราจะไม่มีจานรองเหรอเกต
อืมตรงกลางโต๊ะนี่ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเราค่อยเอาจานรองเดี๋ยวนะ ซื้อจานรองมาเอาไว้บนบนพวกนี้ละกันเนาะ
ได้ได้ต้องมีจานนะไม่มีจานกินไม่ได้เลยอะ
เออเอาเป็นจานสีอะไรดี
เอาเป็นจานธรรมดาก็ได้นะ small basic เนี่ย small basic
เหรอเดี๋ยวนะอันนี้มัน small bubble page small basic page เอานี้ละกันหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดซื้อไปอย่างละแปดละกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาเกินไปหนึ่งโอเคแล้วก็วางใช่ไหม อ๋ออันนี้มันเป็นจานเล็กๆอ่ะพี่ลิงซื้อผิดแล้ว
พี่ลิงขอโทษนะ
ไม่เป็นไรตอนนี้คือเงินเราเยอะมากงั้นเราก็ซื้อจานแบบนี้ไปเลยละกันพวกเรดพวกบลูนะ
ได้ได้ซื้อเลยซื้อเลย
ฮึบแล้วก็วางนะคะ หนึ่ง ฮึบแล้วก็วางตรงนี้อึบ สองนี่เอาไว้วางโดนัทของเรานะคะแล้วก็เอาไว้ตรงนี้ด้วย หนึ่ง ฮึบแล้วก็วางตรงนี้อึบสองอ่ะสองฝั่งสองฝั่ง
แต่เหมือนว่าห้องเรามันจะมืดๆไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยติดไฟก็ได้ไม่รีบไม่รีบนะ โอเค วางจานตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ วางตรงนี้ด้วยโอเค อ่า
ไม่เอาอันนี้เอาวางขาเพ่เลงวาง
โอเคแล้วก็เดี๋ยววางโดนัทนะคะไปเราไปวางโดนัทกันเถอะโอเคตอนนี้เนี่ยเกซื้อไฟมาแล้วนะคะสองดวงแล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ประมาณช่วงนี้ละกันนี่สองฝั่งนะคะจะได้สว่างสว่างฮึบอืม โอเค เรียบร้อยค่ะ ห้องโดนัทของพี่ลิงเสร็จแล้ว
ทำไมมันดูเยอะจังเลยอะจะกินหมดไหมนะ
<laughs> โอ้โห มีการบ่นว่าจะกินหมดไหมอะแต่เชื่อเหอะเดี๋ยวหมด หมดแน่นอน
หมดอยู่แล้วแม่ลิงบอกเลยว่าหมดเย้ขอบคุณมากเลยวู้ฮู้
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สร้างห้องโดนัทให้พี่ลิงเสร็จเรียบร้อยนะคะ
หลอดหลอดหลอดแม่ลิงชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรก็ไม่รู้อีกอ๋อมีจานเกินมาเอาไงดีนะ
หุยโดนัทเกินมาหนึ่งด้วย เอาไงดี
เอาไว้ตรงไหนดี
โอ้โห นี่ไง เลยยิ่งดูเยอะเข้าไปใหญ่เลยไง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับพี่ลิงมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกดไปอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ของเกสแปดสิบเก้าที่ไลน์ Store กันด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วขอกินก่อนแล้วครับบ๊ายบาย ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะโอ้โหอันนี้เป็นลิงแนะนำเลย